คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้อยู่ที่สูตรปักหลักนะครับเป็นปักหลักหน่วยบน ปักหลักหน่วยบนนะครับงวดก่อนก็เข้ามาครบเลยนะครับทั้ง2สูตร จับชนกันก็เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับ ตัวนี้นะครับของวันที่16ตุลาคมที่ให้ไว้นะครับ2สูตรชนกันก็เหลือ เลข4เลข6เลข0ผลนะครับวันที่16ตุลาคมรางวัลที่1ออก059696เลขท้าย2ตัว61หน่วยบนนะครับเลข6อยู่ตรงนี้นะครับ ในงวดนี้ก็จะใช้สูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับที่เข้ามานะครับมาใช้กันต่อ สูตรแรกนะครับปักหลักหน่วยบน ก็เข้ามาด้วยกัน ยาวๆนะครับ17งวดด้วยกัน สูตรก็คือหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบน รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวก0บวก2บวก1บวก3บวก1 3หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัวก็จะได้เป็น5เลข ต่อไปเป็นสูตรที่2 11 งวดนะครับสูตรที่ 2 สูตรก็คือหลักร้อย บวก 10 บน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวก0บวก2บวก2บวก1บวก1สูตรที่ 2 จะใช้ 4 หลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก 5 ตัว ก็จะได้สูตรละ 5 เลขจับชนกันเหมือนเดิมนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ2สูตรนี้นะครับหาของวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ2568 ใช้วันที่ 16 กันยายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่ 1 นะครับ074646เลขท้าย 2 ตัว58 6บวก4บวก6รวมได้16นะครับก็ใช้เลข6นำ6ไปบวกกับเลขคงที่6บวก0คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่9 9บวก3คงที่ได้12นะครับก็ใช้เลข2 2บวก1คงที่ได้3 6 8 9 2 3ต่อไปนะครับสูตรที่2 6บวก4บวก8บวก8ลงมาได้26นะครับก็ใช้เลข6นำ6ไปบวกกับเลขคงที่6บวก0คงที่ได้6 6บวก2คงที่8 8บวก2คงที่ได้10ใช้เลข0 0บวก1คงที่ได้1แล้วก็1นะครับบวกกับ1คงที่ได้2 6 8 0 1 2จับ2สูตรชนกันนะครับเราต้องการน้อยชุดนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ตัวแรกชนกันเลยก็ไปเลข6นะครับ ตามมาด้วยเลข8เลข9มีเฉพาะสูตรที่1นะครับอีกตัวเป็นเลข2นะครับมีเหมือนกันทั้ง2สูตร9กับ3มีเฉพาะสูตรที่1ก็ไม่ใช้นะครับ0กับ1มีเฉพาะสูตรที่2ก็ไม่ใช้2สูตรชนกันงวดนี้เหลือ3เลข6 8 2ไปดูผลกัน วันที่1ตุลาคม รางวัลที่1ออก8 7 6 9 7 8เลขท้าย2ตัว77เราอยู่กันที่ปักหลักหน่วยบนนะครับออกเลข8ตัวนี้นะครับเลข8 ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไป 16 ตุลาคมนะครับ ใช้วันที่ 1 ตุลาคมเป็นตัวตั้ง 9 บวก 7 บวก 8 รวมมาได้ 24 นะครับ ก็ใช้เลข 4 นำ 4 นะครับ ไปบวกกับเลขคงที่ 4 บวก 0 คงที่ได้ 4 4 บวก 2 คงที่ได้ 6 6 บวก 1 คงที่ 7 7 บวก 3 คงที่ได้ 10 ใช้เลข 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 4 6 7 0 1 สูตรที่ 2 9 บวก 7 บวก 7 บวก 7 9 บวก 7 ได้ 13 นะครับ 13 บวก 7 ไม่ใช่ 13 นะครับ 9 บวก 7 ได้ 16 16 บวก 7 23 23 บวก 7 ได้ 30 ก็ใช้เลข 0 0 บวก 0 คงที่ได้ 0 0 บวก 2 คงที่ 2 2 บวก 2 คงที่ 4 4 บวก 1 คงที่ได้ 5 แล้วก็ 5 นะครับ บวก 1 คงที่ได้ 6 0 2 4 5 6 จับชนกัน ตัวแรกก็เลข 4 นะครับ มีเหมือนกันทั้ง 2 สูตร ต่อมาเลข 6 นะครับ เลข 7 มีสูตรเดียวนะครับ เลข 0 นะครับ ตัวต่อมา เลข 1 ก็มีเฉพาะสูตรที่ 1 นะครับ 7 กับ 1 มีเฉพาะสูตรที่ 1 2 กับ 5 ก็มีเฉพาะสูตรที่ 2 ชนกันเหลือ 3 เลขนะครับ งวดนี้ 460 วันที่ 16 ตุลานะครับ ผลรางวัลที่ 1 ออก 059 696 เลขท้าย 2 ตัว 61 ก็เข้ามาเป็นเลข 6 นะครับ หน่วยบน ถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นสถิตินะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สูตรที่ 1 งวดที่ 1 ถึง 8 ฝั่งขวาเป็นของสูตรที่ 2 นะครับ งวดที่ 1 กับ 2 นะครับ จากสถิตินะครับ ห่างกันอยู่ถึง 6 งวดนะครับ 17 งวดนะครับ สูตรที่ 1 แล้วก็ 11 งวดนะครับ สูตรที่ 2 ตัวอย่างงวดนี้นะครับงวดที่7นะครับสูตรที่1ได้9 1 2 5 6สูตรที่2ได้3 5 7 8 9ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็น เลข5กับเลข9นะครับ2เลข1 2 6มีเฉพาะสูตรที่1 3 7 8ก็มีเฉพาะสูตรที่2เข้ามาเป็นเลข9นะครับ ต่อไปนะครับสถิตินะครับงวดที่9ถึงงวดที่16นะครับฝั่งซ้ายสูตรที่1นะครับแล้วก็งวดที่3ถึงงวดที่10ฝั่งขวาเป็นสูตรที่2ยกตัวอย่างงวดนี้ สูตรที่1ได้6 4 6 7 0 1สูตรที่2ได้4 6 8 9 0ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลข0เลข4เลข6 3เลขนะครับงวดนี้เข้ามาเป็นเลข6นะครับ หน่วยบน ตัวนี้ก็เป็นงวดล่าสุดนะครับ17กับงวดที่11นะครับทั้งสองสูตร เรามาหาวันที่1พฤศจิกายนกันเลยนะครับใช้ผลวันที่16ตุลาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 6บวก9บวก6 6บวก9ได้15นะครับ15บวก6 21ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลข1นำ1ไปบวกกับเลขคงที่1บวก0คงที่ได้1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4 4บวก3คงที่ได้7ก็7นะครับบวกกับ1คงที่ได้8 1 3 4 7 8นะครับตัวนี้สูตรที่1หาสูตรที่2ต่อ6บวก9บวก1บวก1 6บวก9 15นะครับบวกกับ1เป็น16 16บวก1ได้17ก็ใช้เลข7นำ7นะครับไปบวกกับเลขคงที่7บวก0คงที่ได้7 7บวก2คงที่ได้9 9บวก2คงที่11นะครับใช้เลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก1คงที่3 7 9 1 2 3ครบแล้วนะครับ2สูตรก็จับชนกันเลยนะครับตัวแรกเลข1นะครับ ที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข3ตัวต่อมา เลข4มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ เลข7มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข8ก็มีเฉพาะสูตรที่1 4กับ8มีเฉพาะสูตรที่1 9กับ2ก็มีเฉพาะสูตรที่2ชนกันเหลืออยู่3เลขนะครับวันนี้1 3 7ไปดูผลกัน1พฤศจิกายนอ๋อไม่ใช่นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับไม่ใช่ดูผล พูดผิดอีกแล้วนะครับ1พฤศจิกายนนะครับก็ให้ลุ้นกันอยู่3เลขนะครับหน่วยบน สรุปนะครับ ปักหลักนะครับหน่วยบน งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568 2สูตรชนกันนะครับ2สูตรเก่าด้วยนะครับเหลืออยู่3เลขนะครับให้ลุ้น1 3 7ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ สูตรเก่านะครับถ้าเข้าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับส่วนใหญ่นะครับ ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะนำมาใช้ต่อ ถ้าสูตรไหนหลุดไปนะครับก็จะหาสูตรใหม่มาทดแทน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ